อ๋อมีหน้าอะไรอย่างนี้ คลื่นเสียงนี่เองเคาะปิ้ง มันไปสุดอินไปถึงดวงดาวได้อาจารย์ แล้วพออาจารย์มาเคาะอันที่สองอ่ะ อ๋อ พองับอากาศไปนี่โอ้โหมันกลับได้ นี่ผมมาได้สองนาทีกว่าผมภูมิใจมากเลยพออ๋อเจอจริงเว้ย พอเคาะมาพอฟังนี้ ไอ้ห่า มันได้นะเมื่อก่อนได้นาทีก็ภูมิใจแล้ว ที่ว่าได้นานๆน่ะแล้วนี้ก็มาเอาตามพี่หนุ่มฮะ ไม่น่าอะไรก็กระโดด ยุกยักยุกยักกั้นคอนู่นนี่นั่นขยับนู่นเนี่ยมันก็ ผมว่าผมเป็นมาผมติดมาสองครั้งแล้วผมหายเองเนี่ยเพราะอันนี้แต่ผมก็ไม่ได้ผมมาถามอาจารย์อาจารย์ก็ไม่พูดแล้วก็อาจารย์ก็ยิ้มอย่างเดียวผมมาเล่าอาจารย์ฟังเลย เราก็เอ๊ะมันทำแม่งไปดูเลยแต่ว่ามันดีความรู้สึกเรา พอวันนั้นผมบอกเป็นมันมาออกข้างหลังตรงเนี้ยที่ผมบอกอาจารย์ มันเหมือนมีอะไรพูดออกแล้วมันออกทวารหมดแล้วนั่งกั้นลมหายใจนะมันออก ออกทวารหมดเลยปูดออกมันไม่มาออกข้างบนนะอาจารย์กั้นลมหายใจนะ เออมันออกหมดเว้ยเอ้ยดีเว้ย แล้วมาหายใจโล่ง พอทำวันนั้นไปทับตื่นมาเฮ้ยแม่มึงขี้มงขี้มูกน้ำมงน้ำมูกไม่มีเลยเว้ย ก็เลยรู้ก็บอกเนี่ยมึงก็หัดงับไหมมั่งตอนเช้าเช้า แล้วผมก็ไปนึกถึงตอนที่ไป ไปแช่น้ำแร่ที่อาจารย์พา ที่อาจารย์พาไปดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นที่พลังงานบริสุทธิ์ที่แสงสีส้มๆอ่ะ ผมขายของนะผมก็ไปดูผมก็ ผมก็แบบสูตรลับแบบที่ตอนไปกับอาจารย์ตอนที่ไปอาบน้ำแร่แล้วตอนนั้นไปรู้จักหนุ่มใหม่ๆที่หนุ่มเขาบอกอุ้ย ลุงนี่สงสัยเป็นมนุษย์ต่างดาวที่แสงพุ่งลงมาจากบนฟ้าเขานอนคุยกับเพื่อนเขาในเต็นท์นะ แต่เราได้ยินหมดนะเราก็ฟังเอ้เด็กคนนี้ เขาท่าเว้ยในความรู้สึกของผมนะ หรือมันจะมีหน้าที่มาช่วยอาจารย์ในความรู้สึกของผมเองความคิดของผมนะ ผมก็คิดนะ ตอนไป แช่บ่อน้ำร้อนน่ะที่ของรีสอร์ทญี่ปุ่นน่ะ <coughs> แล้วผมก็ไปดำ เวลาไปแช่แล้วตอนหลังผมไปตรงนั้น เขาก็บอกไปบ่อคึงก็ได้โยมอ้าวบ่อคึงได้ผมก็ไปบ่อคึงผมก็ไปนั่งสมาธิ ก็ไปกั้นหายใจอย่างเงี้ยใต้บ่อน้ำร้อนน่ะ โอ้มันก็ดีอาจารย์ว่ามาดีผมก็ยังไม่รู้ผมก็ไปเรื่อยทีนี้พอไปสุราษฎร์ ก็ไปเจอบ่อน้ำน้ำร้อนอีกมันร้อนกว่าบ่อคึง พี่สาวก็ไปด้วยเขาจะเดี๋ยวมึงเป็นโรค น็อกไปหรอก ผมทำไปผมไปนานนะ สี่ห้านาทีบอกเขาก็ ด่าผมใหญ่เลยเขาพยาบาลนะเขารู้ เออผมทดสอบตัวผมผมบอกผมก็ทดสอบผมก็ไปทำกั้นหายใจใต้น้ำไง ก็ไปเจออาจารย์พรหมพิริยะที่อุดร เวียงนาคาเขาก็มาสอนกรรมฐานใต้น้ำเขาบอกพญานาคมาสอน เฮ้ยผมก็เข้าไปดูโอ้ยหาผมก็ไปนั่งที่บ่อน้ำร้อน พออ๋อก็เหมือนงับอากาศนะกั้นหายใจยิ่งนานเท่าไหร่มัน ช่วย ปอดแข็งแรง ไม่ต้องกันโควิดได้ ผมเอามาผนวกกัน เอามาต่อกันเขาบอกพญานาค มาสอน อาจารย์พรหมพิริยะ เพราะวันนั้นผมไปหาเขาอีน้องสาวอยู่ราชบุรี ไลน์มาผมก็ต้องรีบกลับเขาบอกนอนนี่เดี๋ยวผมหุงทำกับข้าวให้กิน มาปฏิบัติที่เวียงนาคาเนี่ยผมก็เสียดายผมก็กลับก็เลยต้องกลับ ขับรถกลับจากนั้นมาถึงราชบุรีเที่ยงคืน ขับจากอุดรเขาก็ชวนให้นอนตั้งใจว่าจะไป ปฏิบัติ ที่นั่นไปทำบุญแต่เขาเขาไม่เอาตังค์แม้แต่บาทเดียว ขอให้มาปฏิบัติที่สถานที่เนี้ยเขาบอกแล้วมาชมบารมี ตรงนั้นก็บอกไปเนี่ยงูเยอะมากเขาบอก ผม ตอนนี้ผมไม่บอกผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอก ผมไม่กลัวเลย นี่เขาก็ พ่อใส่แมสมาเขาใส่ตัวเขาเองใส่สองชั้นเลยเขากลัว ผมนี่อย่างนี้แหละอาจารย์ผมไม่กลัว ผมบอกภูมิใจ ไม่ใช่ของไม่ใช่ของโมของเก๊นะอาจารย์ของจริง สุดยอดอาจารย์ นี่พี่สาวพี่สาวเขาก็บอกเดี๋ยวเธออย่าไปบอกนะเป็น ผมบอกแล้วผมไม่กลัวหรอกโควิดนะ